เยอะแยะเลย โอ้ย โหเพื่อนๆโอ้ย เรา มือไม้สั่นเลยนะ เนี่ยนะ เพื่อนนี่ เห็ด โอ้ย เพื่อนเอ้ย เห็ดเยอะแยะเลย พาดทุกคน พาดเลยจ้ะ คนเดียวเข้ามารีวิวจ้ะ ดูเพื่อนๆดูโอ้ ดูดิ นี่ทุกคนดูโอ้ ดูนี่ โอ้จ้ะทุกคนเก็บ นี่แหละที่เราจะมาเก็บอะจ้ะแต่ว่าเล็กๆเรายังไม่เอาเนาะ ใครมาเอาก็มาเอา เล็กเกินเรายังไม่เอาจ้ะมันจะไปหักไปป่นเปล่าๆ เพื่อนเอ้ย <laughs> เสียงเบาเลยนะเราอยู่คนเดียว โอ้ยทุกคน แต่สะออนคักละ เนี่ยตรงนี้ก่อนนะ ลูกข้างในโน้นอีกนะ โอ้ย ก่อนตรงนี้ เปราะมากเลย เราก็จะเอาแต่ ดอกโตๆหน่อยเนาะดอกขนาดนี้เอา เนี่ยดูดิ เนี่ยดอก อันนี้มีอารมณ์เลยนะเพราะว่า อยู่คนเดียวเพื่อนๆ เรามัวมาบรรจงไม่ได้จ้ะ ดอกขนาดนี้กำลังกิน เล็กเราทิ้งไว้นะเราไม่เอา เล็กเยอะอยู่จ้ะ ดอกเล็กๆเยอะเลยนะ จ้ะ อันนี้ตรงนี้หน่อย เดี๋ยวนะ นี่เห็นเป็นกอกออยู่จ้ะ โอ้โหเพื่อนดู เยอะเลยจ้ะ นี่บานจนล้มเลยจ้ะ นี่ บานจนล้มเลย เห็ดมีแต่ขายาวๆดอกใหญ่ๆ โอ้โห นี่ก็โตแล้วนะ โอ้เสียดายเห็ดคัก เพื่อนเห็ดมันใหญ่มากเลยนะคราวแล้วเราไม่ได้เก็บเลย เพราะว่าเราไปเจอกอตรงโน้นแล้วเรา มืดก่อนดูดิ คนดูอุ้ย ดูเห็ดดิโอ้ มีแต่ดอกใหญ่ๆเดี๋ยวจะไปเอาข้างในก่อนลงไปจะไม่ได้ไปซะแล้วมั้งทุกคน แค่ตรงนี้ก็เยอะแล้ว นี่ อุ้ย เยอะ ต้องวางก่อนจะเมื่อกี้นี้ไม่ไหว เดี๋ยวหักหมด เพื่อน โอ้ย สอนคัก มาช่วยเราเก็บหน่อย เห็ดบานทั่วเลย ทั่วป่าจริงๆ เนี่ยมันอยู่ใกล้ๆกันอย่างนี้แหละซ้ายก็ใช่ขวาก็ใช่จ้ะ คนนี่ ซ้ายก็ใช่ขวาก็ใช่ โอ้ดูดิ มามามาตรงนี้หน่อย ก่อนจะเดินไปข้างในเลยเดี๋ยวเราจะเดินข้างในเลยเดี๋ยวกลับมาเก็บ กลัวไม่ได้เก็บอีกเหมือนเดิมนะ นี่เดี๋ยวมัน เดี๋ยวมันเน่า เพื่อนดูดิ เห็ด ดูดิ เพื่อนดู โอ้ เอาไปนะ ใหญ่อยู่ใช้ได้ กอมใหญ่นะหนังไก่ใช้ได้เลยจ้ะ ไม่มีใครเก็บเห็ดจริงๆนี่ดูดิ ดูเห็ดงาม โอ้โหนี่ ดอก โอ้โห ดูสิ นี่เลือกเอานะ เล็กๆนี่ไม่เอา นี่ทุกคนดู โอ้โห เพื่อนเห็ดมันเยอะมากเลยนะตอนเนี้ย คือมันโตเยอะมากอะจ้ะ นี่ เยอะจริง พาเดินมาตรงนี้หน่อย มันต้องเก็บอ่ะ เนี่ยดูดิ เยอะเยอะ ดูสิทุกคน โอ้ย พยายามไม่เหยียบ มันจะได้โตอีก คนดูนะ นี่ ดูเห็ด โอ้ นี่ เดี๋ยวตรงนี้มาด้วยก่อน เล็กเกินนะ ใส่จักรยานไปเดี๋ยวหักหมด เพื่อนดูดิ โอ้ยไปดึงโดนเห็ด ทุกคนดู เขาจะว่าดอกใหญ่นะ นี่ดอก เพื่อนดู โห แม่เจ้า แต่งามๆจ้ะ เนี่ยไปละจะเปื่อยอยู่ที่โล่ง กำลังจะเดินไปที่เป้าหมายแล้วนะจ๊ะ ว่าจะไม่วอกแวกแล้ว จะเต็มแล้ว ตอนนี้ใช้ได้อยู่จ้ะ เอาเลย เป็นกอกอนี่มันได้เนื้อดีนะ จะจับไม่ติดสักที <laughs> ขาเหลืองเหลือง เพื่อนนี่ดอกใหญ่มาก ดอกเดียวด้วย ดอกเดียวแต่ว่าโอ้โหใหญ่มากนะดูดิ ใช้ได้ใช้ได้ เก็บก่อนเดี๋ยวมันเปื่อยอยู่ที่โล่งเลย นี่ด้วย ดอกเล็กก็อร่อย ถ้า ดูเห็ดจะไปหมดแล้วนะ ดูดิ โอ้ จะไปแล้ว เห็ดจะไปแล้วจ้ะทุกคน มันจะเปื่อยขนาดอยู่กับมอสเนี่ยเนี่ย ตอนนั้นไม่ค่อยดีแล้ว ไม่เอา แค่นี้ มาตรงนี้ดิ นี่ไง ตรงนี้ ดูดินี่ นี่จ้ะ นอกจากจะเป็นนักเก็บเห็ดแล้วก็ต้องเป็นนักถ่ายรูปด้วยอู้เจอหนังไก่นะจ๊ะดูขาก่อน ขาน่าจะดี เก็บหนังไก่ เก็บเด้อ ให้ได้เยอะเดี๋ยวไปฝากพี่แมว พี่ที่เคยมาเก็บเห็ดด้วยกันแน่แกชอบกิน อืม ทุกคนเห็ดหนังไก่ก็เน่าหมดแล้ว เห็ดอันนี้ได้อยู่ มันดอกมันไม่บานนะมัน มันยังไม่ทันได้บานเลยแต่ทุกคนมันเป็นอย่างนี้หมดเลย นี่ มันเย็นนะตรงเนี้ยดูดิ นี่ อยู่ในพงนี่แหละ เก็บเห็ด นี่เด้อจ้ะ นี่ขามันยาวดิ โอ้ตรงนี้อีกหลายเดี๋ยวนี้ เพื่อนดูดิ ไม่ทันบานเลย แต่เพื่อนๆเห็นเนี่ยกลัวเหยียบเหมือนกันนะเห็นปะ โอ้ ขามันโอเคมากนะ ไม่ได้ดอก เดี๋ยวทุกคนดูขาเห็ดดิ นี่สองดอกนะ เดี๋ยวดึงขึ้นมานี่ เพื่อนดูดิขามันโอ้โหสะออนนะ ตัดขาบ้านเด้อ นี่ดอก ถ้าบานแล้วมันขาไม่ค่อยยาวเท่าไหร่อันนี้ ทุกคนดู แล้วก็กอนี้พาด อยากให้ทุกคนเห็น เห็ด ดูสิ เก็บ จะมืดแล้ว ใกล้สองโมงแล้วบ่ายโมงกว่าแล้วจ้ะ ดูเสียงนกดิ แต่ละตัวร้อง เยอะมากจ้ะ มา มาจ้ะ คนดู กอนี้เนี่ย นะ เป็นงามนะกอนี้มันจะไปแล้วด้วย ทุกคนดู มันก็ตกใจจ้ะป้าทุกคนดู เราจะยังไม่เอาเด้อ เนี่ย ปล่อยให้มันโตก่อนจ้ะ